สามสองนำกันปูซื้อปูซื้อสองสามเนี่ยสองสาม
ครับผม <laughs> ปูซื้อสองสามนี่ปู
นั่นแหละซื้อสองสาม
ออกสามสอง
ออกสามสองนี่เด้นี่ งวดนี้นี่นี่
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ครับผมมื้อนี้ครับ จะมาตามเลขปู สามแปด ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ปูโทรไปหาให้มาหาด่วนครับผม ให้มาหาด่วนนะครับผมเนาะ โค้งสุดท้ายของปู สามแปด ครับผม งวดที่แล้วนะครับ ปู่ให้ล่างวิ่งสองนะครับ แต่ว่าจับคู่ไม่เข้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม ปูครับ โค้งสุดท้ายเนี่ยปู อีกประมาณ สามสี่ มือเลขก็ออกแล้วครับผมเนาะ
โค้งสุดท้าย
ครับผมปู
เก้า เก้าแล้วบันก็ได้
ฮะ
เก้าวะ เจ็ด
ครับผม
เจ็ดกับเก้าแล้วหลักสิบมัน
หลักสิบยังปู
บอกกันก็บอกนะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
หลักสิบหลักสิบยังปู
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ครับปู
นะ
หลักสิบบนหรือล่าง
บนบน
เจ็ด
ล่างกับมีคือกันแต่ว่าให้มันเอาบนหลายกว่า
บนหลายก็
บนหลายกว่า
อ๋อครับผม มาตามเลขปูให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม
เก้า โอ้มันชนกันเลยเก้านี่ก็เก้า
ใส่ปูใส่บางเนี่ยปูแม่นแท้ปู
แม่น
นี่ครับใส่ปูขึ้นแม่นแท้ ปูโทรไปหาครับผมเนาะให้มาหาครับผม ใส่ปู
เก้า นี่ดิเก้าอันนี้ก็ได้
นี่ที่ปู
เก้า
วิ่งบนตัวเดียวปะปูนี่
แม่นละ
อ๋อให้ศูนย์ออกหกศูนย์หก ให้หกออกหกหกสองให้หกหกหกห้า ให้หกเก้าหกสองให้สี่ศูนย์สี่สี่งวดนี้เก้าที่ปู
เก้า เนี่ยมันชนมันชนเก่ากัน
สูตรไม่ไฟแดงครับผมเนาะ
ชนกัน
อันนี้ปู
ชนเก่าคือกัน
เก้าที่ปู
เรียนเก่า
อ๋อเด่นเก้าบน
แม่นละ
เด่นเก้าบนปูวาครับผม
เจ็ดมึงนะสองตัวมาตัว ชุดหนึ่ง
นี่ครับปูวางวดนี้เด่นเก้าบนนะครับ แล้วปู ซื้อไปปูลอตเตอรี่ปู แล้วปู ซื้อไปลอตเตอรี่
ว่าถืออะไรอันนี้
ตัวได้ปูลอตเตอรี่ปู
ถืออะไรอันนี้หลายตัวอยู่
ตัวได้ตัวได้ครับผม
นี่เจอนั่น นี่ตัวนี้ก็เจ็ดกับเก้าออกน้ำกันบอกได้เจ็ดเก้ามันชนเก้า
ใส่ปูใส่
นั่น เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าจะปูอ๋ออันนี้ สองตัวมาตัว
มัน มันลงขีกเลยนี่เด็กคู่คู่แล้วขีกมันก็ขีกออกขีก
อืม
คู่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 ขีก
อืมครับผม
ไม่ชน
อันนี้ เก่าปูนี่
เออนี่ก็เก้า
เก่าล่างปูนี่แปดกับเก่าล่าง
เออนี่มันมา
อันนี้เจ็ดกับเก่าบน
เอออ่ามันชนเก่าใช่ไหม
อ๋อครับผม นี่ครับ อันนี้ สี่กับห้า ออกสี่หกสองกับสามออกสองแปด แปดกับเก้าออกเก้าสี่สองกับสามออกสามเจ็ดสี่กับห้าออกห้าเก้าเก้ากับศูนย์ออกศูนย์ศูนย์สองกับสาม ออกสามสองงวดนี้แปดกับเก้าที่ปู แปดกับเก้า
นี่นี่ลงขี้ คือครูบ่ถือเลข
ขีกที่ปู แม่นบ่
แล้วเอานี่แหละมันถือยากเพียงเรื่องสูตรนี่
อ๋อ
นี่นี่ขี้เห็นบ่เราออกมานี่สามนี่ลักทิพมันเรียกทิพลักทิพเรียกขี้
ครับผม
สาม
ครับผม
มันก็ออกสามหก
ครับ
คู่เห็นบ่ มันก็ออกนี่ยังคืออะไรเห็นบ่ คู่เห็นบ่
ครับผม
คู่น้องคู่เห็นบ่ นี่ก็คู่ออกคู่
ครับ
นี่ก็คู่เห็นบ่
ครับ
คู่นี่เห็นบ่
อ๋อ
ขี้
ขีกสิปู
ลักทิพลักทิพบนขี้กว่านี่
หลักสิบบน
ขี้คู่บ่ถือเลข
แม่นบ่ปู
โอ้ยคักยัง
งวดนี้ขีกแท้
นั่นแหละกันออกกันกับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะออกกันนะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสิปู
ออกกันหลายเทียอยู่เลยเนี่ย
ใส่ปูมีบ่หันกัน
บ่มีอยู่นี่เรียกหัว ซุ่มเพชรมาแล้ว
<laughs>
วันจันทร์มาออกน้ำกันอยู่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสิปู
ยันบอกน้ำกันอยู่
ครับผมผมว่าเจ็ดแล้วอย่างมากผมว่าผมมักเจ็ดบนไหม
นะ นั่นแหละเจ็ดเก้าหลด
แม่นบ่
เจ็ดเก้าหลดเลิกออกน้ำกันเด้อ
เจ็ดเก้าสิปู
มันมีอยู่แล้วเก่า
อันนี้ อันนี้ ล่างสิปูอันนี้บน
เออนั่น
อ๋อบนกับล่างชนที่เก่า
ส่วนคือเก่า
บนกับเก่าล่างกับเก่าครับผมเนาะ
เจ็ดเก้า
ผมมาหาปูคลิปแรกปูให้ ตัวเดียวครับผมเก้าสามตัวเดียวถ้าใครจำได้นะครับผมมาหาปูครั้งแรกนะครับ
นั่นมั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 นตีเก่าขนาด
ครับผมปู
มันมีเก่าละหันเลข
มีเก่าสิปู
เลข เลขคู่ปูปูบ่ซื้อเอา ลงคู่เลยหลักสิบมันเอาขีกเลย
ครับผมปู
หมด ตะกี้ปูเอาคู่อยู่นี่ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ออกสี่สี่
<laughs> ครับผมปู
โอ้ยเสียดายปูเสียดายอยู่
ออกซีซีดิ นี่ครับผมเนาะ โค้งสุดท้ายมาตามปูสามแปดให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม วันนี้วันที่สิบสองแล้วสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกอีกประมาณ สามสี่ มือเลขก็ออกแล้วครับ
อันนี้ก็ลง เงาเงาด้วยอัน คลิปหน่วยนี่แต่เดี๋ยวผู้ช่วยเบิ่ง
ครับผม
นี่นะ
ครับผม
ยี่สิบกว่างวดเลยลักสิบมัน
ครับผมปู
นี่นี่นี่สูตรนี่อยู่กลาง
ครับ
ร้อยสิบหน่วยเห็นไหม ร้อยสิบหน่วย
ร้อยสิบ หน่วยติปู
นี่ นี่แหละนี่ฉันกินได้ปูลงไปเจ็ดเก้ายันมาออกกัน
ใส่ปูเจ็ดเก้า
นี่ มันออกกันเห็นไหมเจ็ดลักสิบมันเนาะ
ครับผมปู
เก้า
เจ็ดเก้า
ปูยันยันง้อมาออกน้ำกันอีกแล้วมันก็ได้สูตรนี้
อ๋อ
นี่สูตรนี้เลย
ครับผม
ยี่สิบกว่างวดเด้อนี่เด้อ
อันได้ปูยี่สิบงวด
นี่แหละซุ่มมันแห่งหลายตัวแต่ว่าปูหา
ครับผมปู
หาเอามาใส่กับตัวหน่อยนั่นนี่
ครับ
นี่แหละนี่ หลักหลักร้อย ปูเอาหนึ่งเด้อหลักร้อยหนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้าที่ปู
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสามมาปู
นั่นแหละ
เอาจะมาเขียนให้
เป็นแค่นี้
เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ปู่สามแปดเน้นย้ำโค้งสุดท้ายครับผม นำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ
โอ้ยยังเจ็ดเก่านี่เด้มันชนเก่าหลายแห่ง
นั่นว่าปู เจ็ดเก่าที่ปู
เจ็ดเก่าแน่นอนเลย หนึ่งเจ็ดเก้า เน้น หนึ่งเจ็ดเก้าเน้น
บน วิ่งเก้า หนึ่งเจ็ด เก้าที่ปู
แม่นมันยันออกกันบ่
ครับผม
เจ็ดเก่าออกมันเป็นคักคักเล็กน้อย
หนึ่งเจ็ดเก้า
เงาเด้เงาแห้งเด้
ครับผมปู แล้วก็หนึ่งเก้าสามมาปู
นั่นเดี๋ยวแค่นั้น
หนึ่งเก้าสามครับผมเนาะ
คือครูร่มครูรักสิบครูบ่ถือเลขได้ปูบอกให้เลขบทว่าเนี่ยเนาะ
ยังบ่ปู ขี้บนที่ปูกันดิปู
ยากคือ แม่นแหละ
อ๋อ
รักสิบขี้
ครับผม เจ็ด
ว้ายปูชอบมานี่มันมันแม่นคู่งวดไหม
เก้า ครับผมปู
คู่งวดอีหลีดิมันบ่เล่นเนี่ย
นี่ครับ บนวิ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสามครับผมเนาะนี่ครับเจ็ดเก้าเก้าสามบนนะครับ ส่วนล่างครับผมเนาะล่างครับ ล่าง ปู ล่างตัวได้ปูกันดิปู
ล้างที
ครับผม
ล้างที
มาตามแนวทางล่างต่อครับผมเนาะหลังจากได้บนไปแล้วครับผมนี่ครับ
สองหก
หลังจากได้บนไปแล้ว
สามสองออกกัน สูตรนี้ออกกันเนี่ย
ใช้ปู
นี่เด้
เอาน้ำกันเตะ
ต้นกันนี่นี่ อันนี้เด้ สองสามสามสอง
สองสามสามสองเตะปู
นี่ก็นี่ก็ศูนย์แปดออกศูนย์ศูนย์
ครับ
นี่นี่นี่ สองหกว้าเนาะ
ครับ
สองหกสองสี่สองหก
ครับผมปู
สองหกสองเจ็ดไปเห็นแล้วนี่
สองหกสองเจ็ดที่ปู
บนบนล่างเรียกล่าง
เลขล่างบ่ปู
เนี่ยจุดนี้ล่างเด่นล่างเด่นชุ่มล่างเด่น
อ๋อครับผม
นี่เด่นมันมันสามสองนำกันปูสี่ปูสี่สองสามเดี๋ยวสองสาม
ครับผม ปูซื้อสองสามนี่ปู
นั่นแหละที่สองสาม
ออกสามสอง
ออกสามสองนี่เด้นี่ งวดนี้นี่นี่นี่
ใช่ปูสองสี่หกเจ็ดที่ปู
นั่นแหละมาสองตัวได้อยู่นี่
งวด
สองตัว
มันมาปูบางเที่ยก็งวดเลยตัวเดียวเนาะ
ศูนย์ศูนย์มันก็
ศูนย์กับแปดโอ้
ศูนย์แปด นี่เด้นี่ด้านนี่
ห้าเจ็ดเก้าก็ออกฮะ
ห้าเก้านี่เด้
ครับผม
ห้าเก้านี่ก็สามเจ็ด
ครับ
นี่อยู่นี่แหละเนี่ย
เงินมาปู สองสี่หกเจ็ดนี่มาปู
มาสองตัว นั่นแหละมาสองตัว สูตรนี้มาสองตัวเด้อชุดมาเป็นเก่านะ
ครับผม เอาปูบนนี่ปู ล่างบนนี่ปูบนนี่
เอาสอง
ฮะ
สองหกสองเจ็ด
ล่างวิ่งยังปู วิ่งยังปูล่าง
ล่างตัวตัวนี้มัน ตัวนี้มาสองนะตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้มาสองนะ มาสองมาสี่
ครับ
สี่เจ็ดสองเจ็ด
สี่เจ็ด สองเจ็ดที่ปู
แม่น่ะสี่เจ็ดสองเจ็ดนี่เอานี่ละตัวนี้ละอยู่นี่ละ
สี่เจ็ดสอง เจ็ด วิ่งเจ็ดบ่ปูล่างปู ครับปู
บ่เอาวิ่งสองวิ่งสองเด้อตัวนี้
วิ่งสองตี
เออตัวนี้สอง
วิ่งสองปูวาครับผมเนาะ
สอง
นี่ครับ
สองหกสองเจ็ด
วิ่งสอง
สองหกสองเจ็ดสี่เจ็ดไปเห็นตัว
สองหกบ่ปูตัวหนึ่งปู
เออนั่นแหละเนี่ยไม่ใช่นี่แหละทุน
ครับ ล่างวิ่งสอง
จะถูกถึกถึกอยู่
เน้นมาปู
ร้อยเนี่ย
แล้วปูเน้นในปูนี่
นะ
เน้นไหนเนี่ย นี่ไหม บนกับบนกูล่างเนี่ย
บ่ ตัวนี้เนี่ยเสียงเนี่ย เนี่ยสองเจ็ดนี่แหละสองเจ็ด
ฮะ
สองเจ็ดนี่
สองเจ็ด บนในปูบนนี่ปู บนเจ็ดเก้าบ่เฮ้ยเก้าสาม
บัวเจ็ดเก้ากลับกันเด้อตัวนี้เออ
นี่บ่ เจ็ดเก้าบ่
เออหนึ่งเจ็ดเก้า นี่แหละตัวนี้
อืม ที่สิบหกทับหนึ่งหนึ่งทับหก เจ็ดครับผมเนาะ
ฮะ
นี่ครับผมเนาะ
เออนี่ทั้ง
แคปหน้าจอครับผม
ทั้ง
กระสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ